สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักของยี่ห้อ HITACHI นะครับอ่าเขาจะเป็นรุ่น LX หนึ่งร้อยสามสิบขีดเจ็ดนะลูกค้าครับอ่าเป็น LX หนึ่งร้อยสามสิบขีดเจ็ดนะหรือว่าอีกชื่อหนึ่งของเขาเนี่ยก็คือ TCM L ยี่สิบเจ็ดขีดสาม นะครับผมอ่าตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวล่าสุดของเจ้าตัวตระกูล L เลยนะฮะก่อนที่จะเป็นตัว ZW หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับผมอ่านี่นะแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยลูกค้าไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมผมถึงเรียกรุ่นเขาเป็นสองยี่ห้อนะครับทั้ง HITACHI และก็ TCM เนี่ยนะฮะตัวนี้เนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะเพราะว่าเจ้ารุ่นนี้นะฮะ HITACHI กับ TCM เนี่ยเขาทำร่วมกันนะฮะอ่าแต่ว่าภายหลังเนี่ย HITACHI นะครับเขา take over TCM ไปนั่นเองนะครับหลังๆเนี่ยก็จะไม่มี TCM และจะมีแต่ HITACHI นั่นเองนะครับอ่าตัวนี้ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมเขาถึงมีสองชื่อนะครับก็เรียกได้ทั้งสองแบบเลยนะครับเพราะว่าพวกอะไรนะ part ภายในเกียร์เครื่องภายในหัวเก๋งเนี่ยเหมือนกันทุกอย่างนะครับแต่กันแค่สีสันภายนอกแล้วก็สติกเกอร์ HITACHI แค่นั้นนะครับผมอ่านี่นะแล้วก็เจ้าตัว LX หนึ่งร้อยสามสิบ หรือว่า L ยี่สิบเจ็ด คันนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นรถตักที่มีขนาดบุ้งกี่ สาม คิว นะฮะลูกค้าครับเดี๋ยวไปดูสภาพบุ้งกี่กันนะฮะ นี่นะครับบุ้งกี่ก็มาสวยนะครับเนื้อเต็มนะครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือว่ารอยทะลุตรงไหนของตัวเนื้อบุ้งกี่นะครับอ่านี่นะฮะเนื้อเต็มบุ้งกี่สวยนะครับแล้วก็ในส่วนของขนาดยางเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะใช้ยางเบอร์ ยี่สิบจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับซึ่งก็จะเป็นเบอร์ยางมาตรฐานนะฮะของเจ้าตัวรถตัก สาม คิว แบบนี้นะฮะนี่นะครับสวยนะคันนี้นะครับแขนเขินนะฮะต้นเตงกระดูกหมาไม่มีรอยร้าวรอยดามเลยนะครับแห้งหมดนะครับแล้วก็เจ้าของเก่าเนี่ยค่อนข้างจะดูแลรถดีมากๆนะเขามีตัวแผ่นยางนะครับกันพวกเศษวัสดุเศษดินนะครับเศษหินเศษทรายเนี่ยเข้าไปอุดตันตัวสลักหมดเลยนะครับเนี่ยนะฮะก็ถือว่าดูแลรถมาดีมากๆนะฮะนี่นะครับเป็นคนเอาใจเอาเอาใจใส่รถเลยนะนี่นะฮะแล้วก็ในส่วนของเกียร์เนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะใช้งานเป็นเกียร์ท้อนะครับแน่นอนนะฮะยี่ห้อ TCM นะฮะหรือว่า HITACHI เนี่ยก็จะมีข้อเด่นข้อดังเรื่องการที่เขานะฮะเป็นรถตักที่เน้นการใช้งานง่ายดูแลง่ายนะฮะแน่นอนในส่วนของระบบเกียร์เนี่ยก็จะเป็นเกียร์ torque ธรรมดาเลยนะครับเน้นการใช้งานง่ายดูแลง่ายนะครับ นี่นะครับเป็นเกียร์ torque แบบนี้เลยนะฮะสภาพเกียร์เนี่ยก็มาแห้งสวยดีมากๆนะครับจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีเลยนะครับแห้งดีมากๆนะอ่าเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับแล้วก็เจ้าตัวเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้เนี่ยนะฮะเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับอ่าหกสูบเทอร์โบนะแล้วก็ตามที่ได้แจ้งไปนะฮะเขาเน้นการใช้งานง่ายดูแลง่ายนะครับเจ้าเครื่องยนต์ของเจ้ารุ่นนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับหกล้อสิบล้อบ้านเราด้วยนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะใช้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ ISUZU นะครับรหัส หก เอช เค หนึ่ง นะครับอ่าถ้าเกิดท่านใดนะฮะที่ใช้งานรถบรรทุกกันอยู่แล้วเนี่ยน่าจะคุ้นหูกันดีเลยเพราะว่าเจ้าเครื่องตัวนี้เนี่ยใส่พวกรถสิบล้อบ้านเรานะครับเวลาการหาอะไรนะการ maintenance การซื้อกองเนี่ยจะหาได้ง่ายแล้วก็มีราคาย่อมเยาด้วยนั่นเองนะครับก็เป็นข้อดีนะฮะข้อดีข้อเด่นของเจ้าตัว HITACHI และก็ TCM แบบนี้เลยนะฮะ นี่นะสภาพเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่ามาสวยมากๆนะครับจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีเลยนะตัวนี้นะครับอ่าสภาพเครื่องกับสภาพภายนอกเนี่ยเหมาะสมกันเลยนะครับสภาพเนื้อตรงเนื้อตัวของเขาเนี่ยก็มาสวยเช่นกันนะเครื่องก็มาสวยนะฮะเหมาะสมกันมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของสภาพยางเนี่ยก็ถือว่าสภาพเนี้ยใช้ได้ยาวๆเลยนะครับปีสองปีเนี่ยใช้ได้แน่นอนนะตัวนี้นะครับเป็นยางโยโกฮาม่ายางญี่ปุ่นแท้ด้วยนะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ฝั่งหัวฉีดกันบ้างนะครับนี่นะด้านข้างก็จะตีตา แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสามสิบแบบนี้เลยนะครับ นี่นะ นี่นะครับเครื่องยนต์เนี่ยมาสวยนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะฮะการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีปกติเลยนะครับไม่มีจุดรั่วซึมนะฮะไม่มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์เลยนะครับอ่าทำงานได้แน่นดีปกตินะนี่นะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของสภาพรอบคันนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพเครื่องยนต์นะของเจ้าตัว แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสามสิบ เจ็ด คันนี้นะฮะหรือว่า แอล ยี่สิบเจ็ด สาม คันนี้นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปต่อด้านบนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปลองขับ test เกียร์ test ปั๊มของเขากันดูนะครับจะได้รู้ว่ากำลังการทำงานของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะฮะยังทำงานได้แรงดีอยู่หรือเปล่านะครับไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับ นี่นะครับถัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้ก็เป็นสภาพหน้าตานะฮะภายในของเจ้าตัว แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสามสิบ หรือว่า แอล ยี่สิบเจ็ด คันนี้นะฮะเดี๋ยวผมลองขึ้นไปนั่งให้ดูนะครับนี่นะพอนั่งแล้วเนี่ย feeling ของเขาก็จะประมาณนี้นะลูกค้าครับและก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นระบบ control คู่แบบนี้นะฮะขึ้นลงหนึ่งตัวแล้วก็คว่ำหงายหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ในส่วนของระบบ control เนี่ยบอกได้เลยว่าทำงานได้นิ่มมากๆนะครับเนี่ยนะฮะใช้นิ้วกดมือเดียวก็ไปแล้วนะฮะนี่นะครับ ปั๊มแรงนะตัวนี้นะครับกดตัวเราได้สบายๆโดยที่ไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยนะครับนี่นะฮะนิ่มๆเลยนะฮะ อ่าปั๊มเนี่ยก็ยังถือว่าทำงานได้แรงดีมากๆนะตัวนี้นะครับ นะครับ จังหวะการยกแขนขึ้นลงนะครับตอบสนองได้ตามไม้ตามมือดีมากๆนะครับนี่นะฮะ นุ่มนวลนิ่มนะครับ อ่าแล้วก็ในส่วนของเกียร์นะครับก็ตามที่ได้แจ้งไปตัวนี้เป็นเกียร์ torque เนาะเขาก็จะมีมาให้ทั้งหมดสี่เกียร์นะครับแบบนี้เลยนะครับเดินหน้าสี่เกียร์แล้วก็ถอยหลังสี่เกียร์แบบนี้นะแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวนี้เนี่ยระบบแอร์ของเขานะฮะก็มาเย็นด้วยนะครับตัวนี้นะเอาไปเนี่ยก็พร้อมลุยงานได้เลยนะครับไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรเลยนะนี่นะฮะเอาไปปุ๊บลุยงานได้เลยนะฮะมาเดี๋ยวผมขอปิดประตูก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันนะครับ นะฮะ เดี๋ยวขอตั้งท่านิดนึงนะครับ อ่ายกแขนลอยๆไปเลยนะครับ มาเดี๋ยวผมจะเลี้ยวไปทางซ้ายก่อนนะฮะลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวลองไล่เกียร์กันดูนะครับอันนี้เป็นเกียร์หนึ่งนะครับเดินหน้าเกียร์หนึ่งนะ นี่นะครับปั๊มพวงมาลัยนิ่มนะ นี่นะครับเดี๋ยวถอยหลังนะครับเกียร์หนึ่งถอยหลังนะ นี่นะครับ ได้ถือวิสาสะลองปั๊มพวงมาลัยไปด้วยเลยทีเดียวนะครับ นะฮะ อ่าอันนี้เกียร์หนึ่งนะเดี๋ยวลองเกียร์สองกันบ้างนะครับนี่เดินหน้านะครับเอาแขนลงด้วยนะครับ เออ นะฮะเกียร์สองนะครับ เกียร์สามนะครับ เกียร์สี่นะฮะ อ่าโอเคนี่นะครับเดี๋ยวลองถอยหลังเกียร์สองสามสี่กันดูอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่นะครับเกียร์สองนะครับ สามนะครับ สี่นะฮะเออ อ่านี่นะฮะในส่วนของเกียร์เนี่ยหนึ่งสองสามสี่นะครับก็ใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะครับแล้วก็จังหวะการทำงานการเปลี่ยนเกียร์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แรงแล้วก็ไวแล้วก็นิ่มดีมากๆเลยนะฮะตัวนี้นะครับอ่าปั๊มแรงเกียร์ไวนะฮะเอาไปเนี่ยก็พร้อมลุยงานได้เลยนะครับนี่นะฮะอันนี้ก็เป็นในส่วนของสภาพภายในนะครับแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัว แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสามสิบ หรือว่า แอล ยี่สิบเจ็ด สาม นะฮะคันนี้นะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก HITACHI LX หนึ่งร้อยสามสิบ เจ็ด คันนี้นะครับหรือว่าก็คือ TCM L ยี่สิบเจ็ด นะฮะขีดสามคันนี้นะครับผมก็สามารถโทรเข้ามานะฮะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรคือตัวนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าที่ต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปของเขาเนี่ยละเอียดละเอียดรอบคันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรูป body ภายนอกรูปเครื่องยนต์รูปภายในหัวเก๋งเนี่ยนะครับส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะฮะแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับผมมาเพื่อใช้ในการประกอบการการตัดสินใจนะคันนี้นะฮะก็บอกได้เลยว่าเป็น แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสามสิบ ที่มาสวยมากๆนะฮะแล้วก็เครื่องปั๊มเกียร์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นใช้งานได้ครบปกติหมดเลยนะครับเอาไปก็พร้อมลุยงานได้เลยนะฮะถ้าเกิดท่านใดนะครับที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ขอฝากไว้ที่นี้นะฮะกับเจ้าตัวรถตัก HITACHI LX หนึ่งร้อยสามสิบ เจ็ด คันนี้นะครับหรือว่าก็คือ TCM L ยี่สิบเจ็ด สาม คันนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะและก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อใจพาสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ